เอาละค่ะ เรามาถึงคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือวิตามิน เนื้อหาวิตามินจะไม่ได้ซีเรียสมาก เพราะว่ามันเป็นเนื้อหา ไม่ใช่เนื้อหาใหม่ แต่เป็นเนื้อหาเก่าที่ทบทวนตั้งแต่หนูเรียนประถมเนาะ มัธยมต้น มัธยมปลายอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นคุณค้างก็จะแบบผ่านๆให้ เพราะหนูจะเคยท่อง A ตาชา B D ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าข้อสอบอะมันเป็นภาระของครูที่ทำยังไงจะทำให้ข้อสอบยากในระดับม.ปลายเนาะ หลายคนบอกว่าโอ้โหคุณค้างพูดเป็นเล่นนะคะ มันก็ยากใช่เรื่องเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าข้อสอบส่วนใหญ่นะ บอกเลยว่าวิตามินเป็นข้อสอบวิเคราะห์นะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องอ่านทำความเข้าใจแล้วหลายหลายข้อก็จะง่ายมาก อ่านปุ๊บตอบได้ปั๊บอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องคละๆกันไปแหละนะคะ ในเนื้อหาของวิตามินทั้งง่ายแล้วก็ยากนะ ส่วนใหญ่เนื้อหาจะไปกองอยู่กับตัวที่เป็นไขมันทั้ง2สไลด์ที่ผ่านมาส่วนวิตามินนะคะ วิตามินเป็นสารอาหารที่ไม่ได้ให้พลังงานใดๆนะคะ เพราะตัวที่ให้พลังงานนั้นจะมี3ตัวแรกก็คืออะไรลูก ตัวที่เป็นโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันนะคะ ส่วนวิตามินนั้นกับเกลือแร่นั้นนะคะ ร่างกายเนี่ยจะเอามาใช้ในการสร้างสมดุลในอวัยวะหรือระบบต่างๆในร่างกายนะ ทีนี้เรามาดูตัวที่เป็นวิตามินนะคะ เราจะเป็นส่วนหนึ่งของอาหารหลัก5หมู่นะคะ อาหารหลัก5หมู่ไม่ใช่สารอาหารนะ เพราะสารอาหารเนี่ยจะมี6นะคะ ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราขาดไปเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออาจจะมีเอฟเฟกต์ออกมาชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราขาดอะไรแล้วทำให้เราเป็นโรคอย่างนี้ สันนิษฐานได้ว่าน่าจะขาดวิตามินนี้นี้นี้นะคะ วิตามินจะมีทั้งหมด2กลุ่มแยกได้ชัดเจนก็คือวิตามินที่ละลายในไขมันแล้วก็ละลายในน้ำ รอบที่แล้วเราพูดอยู่แล้วเนาะว่าอันไหนที่ละลายในไขมันก็คือ ADEK นะคะ ที่เหลือก็เป็น B และ C แต่ว่าถามว่ามันมี2อย่างแค่นี้เหรอคะครูนะคะ B มีเยอะมาก เยอะมากๆ แต่ว่าคุณค้างก็เอามาเฉพาะที่สำคัญสำคัญ แต่ว่าจริงๆแล้ว B เนี่ยเอามาแค่2ตัวหลักๆก็ได้ เพราะตอนที่เราเรียนตอนประถมเนี่ยเรารู้จักแค่ B1 กับ B2 เนาะนะคะ ไม่ใช่กล้วยหอมจอมซนนะ B1 B2 เนี่ยนะคะ วิตามิน B1 และวิตามิน B2 ส่วนอีกอันนึงที่สำคัญก็คือ B6 B12 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เพราะส่วนใหญ่แล้ววิตามินบางชนิดอย่างเช่น B เนี่ยมันจะมีตัวที่หลักๆที่จอยกันที่มันเหมือนกันหมดทุก B เลยนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับอีกระบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามาสตาร์ทตัวที่เป็นวิตามินตัวแรกกันก็คือวิตามิน A วิตามิน A นะคะ บางทีก็จะอยู่ในรูปแบบของเรตินอลแล้วก็แคโรทีน หรือเราเรียกว่าเบต้าแคโรทีน เรตินอล เรตินานะใครจำได้บ้างคำว่าเรตินาก็คือจอประสาทตาหรือรับภาพนั่นเอง ดังนั้นเราก็สันนิษฐานได้ว่าวิตามิน A นั้นจะต้องมีส่วนช่วยในการบำรุงสายตานะคะ ส่วนบำรุงผิวการอักเสบต่างๆเนี่ยก็จะมี action ที่ เป็นผลพลอยได้แต่ที่ชัดที่สุดอันนี้คือมาที่สายตาดังนั้นเบต้าแคโรทีนเนี่ยจะอยู่ในสารอาหารประเภทไหน สีแดง เหลือง ส้ม ชัดเจน ส่วนใหญ่นะ ไม่ใช่ว่าอ๋อแล้วสีเหลือง สีเขียวไม่ใช่หรอ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วถ้าส่วนใหญ่แล้วถ้ามีสีแดง สีเหลือง สีส้มนะคะ ก็จะมีเบต้าแคโรทีนเยอะ แล้วก็มีวิตามินเยอะ ดังนั้นเราก็สันนิษฐานได้ว่ามันจะช่วยบำรุงสายตาถ้าขาดเกิดอะไรขึ้น เป็นโรคตาฝ้าตาฟางนะคะ มองกลางคืนแล้วมองไม่ชัดเจน อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะต่อไปจะ วิตามินดี ดีดูกใช่ไหมคะ ก็เกี่ยวข้องกับระบบกระดูกและฟันนี่ชัดเจน ควบคุมการดูดซึมแคลเซียมและฟอสฟอรัสเข้าสู่ร่างกาย ดังนั้นเราก็จะไปพูดถึงความสัมพันธ์ของแร่ธาตุที่จะมาเกี่ยวข้องกับวิตามินนี้ด้วยนะคะ ตัวที่สำคัญที่ครูค้างให้จำก็คือพวกที่เป็นปลาต่างๆ หรือปลาเล็กปลาน้อยที่สามารถกินได้ทั้งตัวนะคะ เป็นการเพิ่มแคลเซียมหรือนมก็ได้ แต่ปัจจุบันก็จะมีบางงานวิจัยว่านมที่เป็นนมโคนั้นอาจจะมีผลเสียกับคนเอเชีย เพราะส่วนใหญ่คนเอเชียเนี่ยจะแพ้นมโค เขาก็จะไปเลี่ยงด้วยการดื่มนมอัลมอนด์หรือพวกนมโอ๊ตแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ถ้าจะให้ได้แคลเซียมก็จะเป็นนมนะคะ นมโค นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวที่เป็นวิตามิน E E หมันเนาะ ดังนั้นก็เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์และเกี่ยวข้องกับการชะลอวัยนะคะ หนูจะเห็นได้ว่าเครื่องสำอางบางชนิดก็เอาวิตามิน E ไปโปรโมทว่าประกอบไปด้วยวิตามิน E นะคะ ไปการชะลอให้หน้าเด็กลงอะไรอย่างนี้นะคะ หรือทำให้ผิวเนี่ยลดการอักเสบได้หมดเลยนะคะ ดังนั้นวิตามิน E ส่วนใหญ่จะได้จากน้ำมันที่เป็น HDL จำได้ปะนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงก็คือว่าเป็นน้ำมันที่มีตัวที่เป็นสารไลโปโปรตีนสูงเอาไปใช้ประโยชน์ต่อร่างกายโดยที่ไม่สะสมในหลอดเลือดนั่นเองนะคะ อันนี้ถ้าขาดก็จะเป็นหมันค่ะ ต่อไป K ค่ะ K นะคะ เลือดก็คือการแข็งตัวของเลือด ดังนั้นวิตามิน K จะไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการที่การสารของไฟบรินนะคะทำให้เกิดสะเก็ดของเลือดที่มันไปอะไรคะ ตัวที่เป็นเกล็ดเลือดไปทับแผลนะคะ เมื่อมันฉีกมันขาดนะคะทำให้เลือดนั้นหยุดไหลได้เร็วขึ้น แต่ถ้าขาดก็จะทำให้เลือดไหลแล้วหยุดช้าลง ดังนั้นถ้าเราต้องการวิตามิน K เราต้องกินอะไรได้บ้างนะคะ ก็จะมีพวกตับพวกหมูเครื่องในต่างๆนะคะ ไข่หนูจะสังเกตได้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรากินเนื้อนมไข่ เราจะมีโอกาสในการขาดวิตามินน้อยมาก เพราะว่ามันแทรกอยู่กับวิตามินเกือบทุกวิตามินนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดู ตัวที่เป็นวิตามิน B บ้าง อันนี้จะเป็นส่วน part ที่เป็นวิตามินที่ละลายในน้ำแล้วนะคะ วิตามิน B เป็นวิตามินที่ขาดแล้วทำให้เกิดเหน็บชานะคะ B ชาจำได้ปะนะคะ และวิตามิน B1 เนี่ยนะคะจะอยู่ในข้าวซ้อมมืออยู่ตรงนี้นะคะ ข้าวซ้อมมือหรือพวกที่เป็นข้าวที่ไม่ถูกการขัดสี หรือเดี๋ยวนี้เขาจะนิยมทานข้าวกล้องนะคะ พวกนี้จะไปบำรุงในเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็ระบบประสาทก็คือกล้ามเนื้อรับรู้ความสัมผัสอะไรต่างๆ ปลายประสาทเหล่านี้ทำให้ถ้าสมมติเราขาดเราจะเกิดการชานะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการเผาผลาญของคาร์โบไฮเดรตนะบำรุงผมบำรุงผิวเยอะแยะมากมายแต่ที่ชัดเจนคุณน้ำค้างได้เขียนไว้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะวิตามิน B2 B2 ขาดแล้วเป็นอะไรนะปากนกกระจอกนะคะที่มันเป็นแผลอยู่บริเวณปากนะคะ ตรงนี้วิตามิน B2 ก็จะอยู่ในเนื้อนมไข่เครื่องในสัตว์ต่างๆนะคะ ตับผักใบเขียวโอ้เยอะแยะมากมายนะคะ ตรงนี้จะมีหน้าที่ในการบำรุงนะคะ ผิวหนัง เส้นผม ต้านอนุมูลอิสระก็คือพวกนี้ก็คือจะเป็นสารต่อต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะอ่ะต่อไปจ้ะ B5 คุณค้างเร็วเลยเพราะว่าตัวที่เป็น B อื่นๆเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับอะไรนะจำได้ไหมคะการสร้างฮีโมโกลบินก็คือระบบเลือดนะคะหลักๆเลยและมีอยู่ในเนื้อนมไข่มีแน่นอนนะคะและอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกน้ำมันเม็ดทานตะวันมันฝรั่งนะต่อไป B6 เห็นไหมคะเซลล์เม็ดเลือดแดง ระบบประสาทนะคะอยู่ในเนื้อนมไข่นะคะข้าวกล้องรำข้าวจมูกข้าววิตามิน B ก็จะคล้ายๆกันหมดเลย B12 B12 ก็สร้างเม็ดเลือดระบบประสาทเห็นไหมคะอันนี้ที่วงๆเพราะว่าตัวเนี้ยมันนะคะสามารถที่จะแลบกับตัวอื่นที่เป็น B ได้หมดเลยแล้วก็จะเห็นได้ว่านมไข่แดงโยเกิร์ตเห็นไหมหนูจะเห็นอะไรที่มันซ้ำๆกันดังนั้นวิตามิน D วิตามิน B โทษทีวิตามิน B หลักๆตั้งแต่ B1 ถึง B12 เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องของระบบเลือดแล้วก็ระบบประสาทนั่นเองนะคะต่อไปค่ะวิตามิน C ตัวสุดท้ายแล้วนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยกระตุ้นการดูดซึมของธาตุเหล็กเพราะธาตุเหล็กก็จะเกี่ยวข้องกับระบบเลือดด้วยเช่นเดียวกันและตัวนี้จะเป็นการเสริมสร้างระบบภูมิต้านทานนะคะอย่างเช่นเวลาที่เราเป็นหวัดไม่สบายเราจะได้วิตามินซีเนาะดังนั้นวิตามินซีจะไปช่วยนะคะในเรื่องของกระดูกและฟันและเหงือกด้วยนะคะดังนั้นถ้าใครขาดวิตามินซีก็จะทำให้เป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิดก็คือเลือดออกตามไรฟันนั่นเองนะคะแต่ถ้าใครกินบ่อยๆหรือกินเป็นประจำก็จะทำให้ลักษณะของคอลลาเจนหรือว่าการที่ทำให้ผิวหนังเรามีความชุ่มชื่นได้เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นวิตามินซีก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทานเพื่อบำรุงจากภายในออกภายนอกนั่นเองนะคะ หิวไหมคะอ่ะมาต่อเลยนะคะ ตัวที่เป็นแร่ธาตุหรือเกลือแร่นะหลักๆ อันนี้ไม่ได้ทุกตัวนะลูกจริงๆแล้วมันเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าเอาหลักๆที่มันมีบทบาทสำคัญและร่างกาย เห็นชัดเจนว่าถ้าขาดแล้วมี อาการเป็นอย่างไร มีเอฟเฟกต์เป็นอย่างไร แคลเซียม Ca เนาะนะคะ แคลเซียมตรงนี้จะเป็นโครงสร้างหลักของเราก็คือกระดูกและฟันนะคะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราขาดแคลเซียมก็จะทำให้เกิดกระดูกผุกระดูกพรุนกระดูกอ่อนนะคะ แขนขาหักง่ายนะคะ ซึ่งแคลเซียมนั้นจะทำงานร่วมกับวิตามินอะไรนะ วิตามินดีนั่นเองนะคะ หนูก็จะเห็นว่าสารอาหารที่มีแคลเซียมนั้นมันก็คือสารอาหารที่มีวิตามินดีนะ อันนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ ต่อไปจะไอโอดีนนะคะไอโอดีนตัว I นะคะไอโอดีนก็คือตัวนี้จะไปเสริมสร้างการทำงานของต่อมไทรอยด์หรือต่อมไร้ท่อ ดังนั้นถ้าเราขาดเราก็จะทำให้เกิดเป็นอะไรคะคอหอยพอกหรือโรคเอ๋อนะคะ ระดับ IQ ไม่ปกตินะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีการรณรงค์ให้ทานเกลือไอโอดีน หรือเดี๋ยวนี้การขนส่งสะดวกนะคะ ดังนั้นโอกาสที่จะขาดไอโอดีนมีน้อยเพราะไอโอดีนนั้นจะอยู่ในอาหารทะเลนะภาคเหนือก็มีอาหารทะเลทานนะคะในสมัยนี้ แต่แต่ก่อนหายากมาก ดังนั้นคนภาคเหนือและภาคอีสานส่วนใหญ่แต่ก่อนนะคะจะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคคอหอยพอกมากกว่าคนภาคใต้และคนภาคกลางนะ อ่ะต่อไปจ้ะ ธาตุเหล็กนะคะธาตุเหล็กก็จะเกี่ยวข้องกับการสร้างฮีโมโกลบินก็คือเซลล์เม็ดเลือดแดง ดังนั้นธาตุเหล็กเนี่ยโหเนี่ยพระเอกเลยก็คือตับค่ะนะคะ ตับหรือว่าพวกที่เป็นถั่วธัญพืชข้าวเมาข้าวบาเล่หรือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากพวกที่เป็นธัญพืชนะคะ ตรงนี้ธาตุเหล็กจะมีความสำคัญมากเพราะว่านะคะถ้าสมมุติว่าผู้หญิงที่ตั้งครรภ์สองส่วนที่สำคัญก็คืออะไรคะธาตุเหล็กแล้วก็แคลเซียม เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะไปสร้างตัวตนของคนหนึ่งร่างกายนะคะ แคลเซียมไปสร้างโครงนะคะธาตุเหล็กไปสร้างเนื้อหนังเลือดนะคะ ต่อไปจ้ะถ้าขาดธาตุเหล็กโอกาสที่ก็จะเป็นก็คือโรคโลหิตจางนะคะ ต่อไปจะแมกนีเซียม แมกนีเซียมตรงนี้จะทำงานร่วมกับแคลเซียมนะลูก ดังนั้นแคลเซียมหลักๆก็คือกระดูกและฟันนะคะ แมกนีเซียมจะอยู่ในผักใบเขียวซะส่วนใหญ่ แล้วก็ธัญพืชที่กินข้างในของเมล็ดนะคะ ต่อไปจะโซเดียมนะคะ โซเดียมแมกนีเซียมเป็นอะไรนะ แมกนีเซียมเป็น M อะไรลูก Mg นะคะ แมกนีเซียม ถ้า Mn เนี่ยคือแมงกานีสคนละตัวนะคะ อันนี้แมกนีเซียม Mg ส่วนถ้าเป็นโซเดียมก็คือ Na เนาะนะคะ โซเดียมถ้ามีมากเกินไปอาจจะทำให้ไตทำงานหนักนะคะ ส่วนถ้ามีน้อยเกินไปอาจจะทำให้เกิดอาการเกร็งชักกระตุกหรือเป็นตะคริวได้นะคะ ตัวที่เป็นโซเดียมก็ในชีวิตประจำวันเราก็คือโซเดียมคลอไรด์ก็คือเกลือของเราเนี่ยพวกซอสพวกอะไรที่มีรสเค็มต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าบางคนโอ้งั้นหนูกินโซอะไรนะโซเดียมโมโนกลูตาเมตนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตโทษทีนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตก็คือผงชูรสอันนั้นได้แต่ก็ไม่มีประโยชน์โอเคไหมนะคะต่อไปค่ะฟอสฟอรัสนะคะฟอสฟอรัสตรงนี้ก็จะทำหน้าที่ร่วมกับแคลเซียมเนาะนะคะ ดังนั้นมันก็จะโยงใยกันเหมือนญาติแหละแคลเซียม ฟอสฟอรัส แมกนีเซียมนะคะ พวกนี้จะทำงานร่วมกันในระบบกระดูกและก็ฟันนะคะ รวมถึงในเรื่องของระบบประสาทด้วยนะคะ copper ทองแดง หลายคนบอกว่าหนูต้องกินโลหะที่เป็นทองแดงเหรอคะครู ไม่ใช่จ้านะคะ ทองแดงนั้นจะเป็นตัวที่นะคะเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบของเอนไซม์ ซึ่งเอนไซม์หลายคนเข้าใจผิด misconcept ว่าเอนไซม์ต้องเป็นน้ำย่อย ไม่ใช่เสมอไป เอนไซม์คือตัวที่ไปกระตุ้นปฏิกิริยาต่างๆ ให้มันเกิดขึ้นได้เร็วมากขึ้น เป็นตัวยุตัวแย่ทำให้เกิดปฏิกิริยาได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ดังนั้นอาหารที่มี copper หรือทองแดงอยู่นั้นก็คืออะไรคะ พวกตับมันฝรั่งผักใบเขียวผักขมเหล่านี้นั่นเองนะคะโอเคนะ ใครที่เรียกร้องมาให้ดูให้ทำคลิปให้ทำให้แล้วนะคะ แล้วก็กลับไปทบทวนซะขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบค่ะ สวัสดีค่ะ